ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะในการประชุมสภาครั้งล่าสุดในการ ลงมติเกี่ยวกับร่างพรบประชามติเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยสภานะคะเขาก็ยืนยันในส่วนของเสียงชั้นเดียว เลยทำให้ร่างนี้เนี่ยต้องรอไป 180 วัน ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าโอ๊ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญคงไม่ทันแล้วแหละในสภาชุดนี้ แต่ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางคุณพริศวัชรศิลป์นะคะสสจากพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางฝั่งรัฐบาลนะคะดร.ท่านบรรณวิทย์
ครับ
และก็ได้ผลออกมาว่าเดี๋ยวจะมีการเสนอร่างแก้ไขสสร.ขึ้นมา เพื่อที่จะร่นระยะเวลาการทำประชามติจาก 3 เหลือ 2 กระบวนการตรงนี้ดร.มองยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ก็ ผมไม่ติดใจนะคือจริงๆแล้วไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยแก้ได้ นะผมกังวลอยู่อย่างเดียวที่มีความเห็นในทางวิชาการหรือสมัยเป็นสวก็ พูดอยู่เรื่อยนะครับคือเราต้องการให้แก้โดยถูกกฎหมายตามช่องทางกฎหมายที่มีอยู่อันที่สองก็คือว่า ได้รับการยอมรับนะก็คือว่าทุกคนมีส่วนร่วมอะไรต่างๆอันที่สามคือว่าต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนนะเพราะฉะนั้นที่ผมว่าทำไมไม่แก้รายมาตราไม่เปรียบเทียบกับการ มีสสรไม่มีสสรหรือแม้กระทั่งเรื่องของเนื้อหานะบางส่วน ที่ทำได้เร็วกว่า ไม่ต้องไปทำทั้งฉบับอะไรประมาณนี้นะรวมทั้งเรื่องของความสับสนของประชาชนในการทำประชามติด้วยนั้นเรื่องเหล่านี้ผมเน้นว่าอยากให้ถูกกฎหมายให้รับการยอมรับแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนแค่นั้นเองครับงั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็เคารพ สภาอยู่แล้วนะยอมรับได้อยู่แล้วนะว่าจะออกมาอย่างไรท่านจะแก้ยังไงก็ตามก็ไม่มีปัญหาครับ
แสดงว่าการทำประชามติ2ครั้งสามารถทำได้ผ่านกลไกนี้ใช่ไหมคะ
ครับคือ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ขณะนี้เนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันต้องแก้ต้องทำประชามติ3ครั้งนะอันนี้พูดถึงว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วมาตรา 255 เนี่ยเป็นตัวใหญ่ละคือบอกว่าประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวเป็นรัฐอาณาจักรนะครับแล้วก็เรามีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและรวมทั้ง มีหมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์และพระราชอำนาจของท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมาตรา 255 บอกว่าถ้าไปแตะเรื่องเหล่านี้ทำไม่ได้เลยรัฐธรรมนูญจะแก้อะไรไม่ได้เลยนะแต่ก็มีทางออกเพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเศรษฐกิจสังคมโลกต่างๆมันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญต้องแก้ได้เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายเพื่อให้พวกเราอยู่ดีกินดีประเทศมั่นคงมี สงบสุขอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจะแก้ได้ก็คือมาตรา
ค่ะ
256 ก็คือแก้เป็นรายนั้นมาตรานั้นเองซึ่ง 256 ก็บอกว่าจะแก้อะไรเนี่ยก็เอาแก้โดยใครเป็นผู้เสนอได้แล้วเวลาพิจารณาต้องเป็น3วาระในแต่ละวาระที่สำคัญคือ1รับหลักการอันที่3คือเห็นชอบเนี่ยต้องมีสว1ใน3ต้องมีฝ่ายค้าน 20% อะไรต่างๆก็คือว่า รัฐธรรมนูญออกแบบให้เป็นความเห็นร่วมกันนะไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพวกมากลากไปนะและอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีส่วนร่วมนั้นเขาก็กำหนดกติกาเหล่านี้และก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่าแม้ว่าเราจะปกป้องใน255ก็คือว่าหมวดที่ว่าด้วยเรื่องรัฐเดี่ยวเรื่องประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระราชอำนาจอะไรของท่านแล้วเนี่ยนะก็ยังมีว่าบางเรื่องที่สำคัญที่กระทบ องค์อำนาจนะ นิติบัญญัติบริหารตุลาการองค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยเขาบอกไว้ในมาตรา 256 เนี่ยวงเล็บที่ 7 ที่ 8 เนี่ย ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไปกระทบ ศาลรัฐธรรมนูญกกต.อะไรต่างๆที่เป็นองค์กรอิสระเนี่ยหรือกระทบศาลเนี่ย อำนาจจะไปเพิ่มอำนาจหดอำนาจของท่านหรือจะไปเปลี่ยนแปลงคนที่เข้ามาใช้อำนาจคนที่มาเป็นตุลาการต้องคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้หรือนักการเมืองสสเนี่ยต้องลดตัดเรื่องจริยธรรมออกไปอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้เนี่ย เขากำหนดว่า เป็นเรื่องสำคัญ ต้องไปทำประชามติไงครับ
อืม อื
เนี่ยมันก็ซ่อนอยู่นะแม้ว่าเป็นรายมาตราก็ตาม
ม
ก็ต้องไปทำประชามติเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการทำประชามติไม่ใช่ว่าเดิม เขาให้แก้รายมาตรา คุณจะทำทั้งฉบับเลยอันนี้หลักการใหญ่แล้วก็ต้องทำประชามติหนึ่งครั้ง
อืม
สองก็คือว่ารายละเอียดของการแก้นะถ้าเกิดว่าผ่านครั้งแรกเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรเนี่ยจะไม่ให้รัฐสภาทำเองละจะให้มีสสรมาทำแทนสสรจะมาจากไหนอย่างไรเลือกตั้งได้มาอย่างไงแล้วสสรจะมีขอบเขตการทำงานแค่ไหนนะฮะระยะเวลาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยคลอดไปได้เลยไปถามประชามติเป็นครั้งที่3ออกไปได้เลยหรือบางเรื่องต้องกลับมาที่สภาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเงื่อนไขรายละเอียดที่มาองค์กรการทำงานขอบเขตเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องไปถามประชาชนเนี่ยครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
บอกว่า3ครั้งเนี่ย รับหลักการครั้งแรกแล้วก็ต้องมาทำรายละเอียด นะเมื่อทำรายละเอียดเราก็ต้องไปดำเนินการมีสสรเปิดสภาสสรทำงานไปแล้วก็ไปคลอดเป็นครั้งที่3ก็ไปถามประชาชนเนี่ย
อืม
ถ้านักการเมืองนะที่อยู่ในสภาณเวลานี้
ค่ะ
นะอยากจะเร่งรัดให้มันเร็วบอกว่างั้นเอาครั้งที่1ครั้งที่2มารวมกันเลยนะเพื่อจะทำประชามติขึ้นเหลือแค่2ครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่คุณต้องบอกรายละเอียดทั้งหมดที่ว่ามันเป็นอนาคตแล้วก็เป็นจินตนาการที่จะอยู่ในการทำงานของคุณเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
อืม
ยัดเข้ามาอยู่ในการทำประชามติครั้งแรกครั้งเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าก็ไม่แน่ใจว่าคำถามประชามติ ถามประชาชนที่จะให้ ตามียายแม้นนะลุงมาแกเข้าใจด้วยเนี่ยมันจะทำยังไงถ้ามันซับซ้อนมากอะครับ
ถ้าถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแค่นี้คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้คือเขาถามอย่างน้อยครั้งแรกก็คือว่า
ถ้าเอาตามนี้ก็คือสมมุติสภาเสนอแก้ไขสสรใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ได้อย่างไรปุ๊บก็เอาไปถามประชาชนประชาชนก็จะเห็นรายละเอียดอยู่แล้วไหมคะสำหรับสิ่งที่ทางสภาได้ผ่านไปอะค่ะ
ก็นี่ไงครับผมคิดว่าตรงนี้ดูเหมือนง่ายไงหลักการมันทำได้ไงแต่พอรายละเอียดเนี่ยถูกไหมครับ การถามครั้งแรกว่าเนี่ย เรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วแล้วก็ฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ย ประสงค์จะแก้เพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นสมมตินะถามกว้างๆว่าขอให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะโดยมีสสรมาร่างเนี่ยถามแค่นี้มันได้ง่ายครับ
อืม
อืม
ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกได้
อืม
แต่ถ้าจะไปบอกรายละเอียดเพื่อจะถามครั้งที่สองว่าสสรเนี่ยท่านจะไปแก้เรื่องอะไรบ้างนะสสรจะมามีแค่150 คนมาจากจังหวัดไหนอย่างไรอะไรต่างๆนี้มันต้องบอกไงครับแล้วสสรมีอำนาจแค่ไหนแก้แล้วต้องกลับมาที่
อืม
รัฐสภาหรือไปทำประชามติเลยอันนี้แหละมันต้องบอกรายละเอียดแล้วพอบอกรายละเอียดตรงนี้ผมก็ว่ามันสุ่มเสี่ยงคือมันมีทั้งข้อดีถ้ามันผ่านเลยเนี่ยมันก็ไปทำเลยมันก็ไม่ต้องไปถามครั้งที่สองได้แต่ ถ้ามันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือเกิดข้อระแวงสงสัยประชาชนบางกลุ่มอาจจะเอ้าโหคุณเขียนอย่างนี้แล้วก็มาจับมือเราอย่างนี้เนี่ยเพื่อคุณจะไปยัดไส้นะไปแก้เรื่องนั้นรัฐธรรมนูญปราบโกงให้เป็นรัฐธรรมนูญช่วยกันโกงอย่างเงี้ยมันก็
อืม
สามารถรณรงค์ได้
อืม
มันอาจจะไม่ผ่านก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นความละเอียดอ่อนนะครับที่ว่าฝ่ายการเมืองน่าจะคิดกันให้ดีเหมือนกันมีทั้งข้อดีและข้อเสียซึ่งผมว่าผมยอมรับได้นั่นเองประเด็นของผมก็คือว่า
อืม
ท่านจะไปเร่งรีบเร่งรัดไปทำไมท่านจะเร่งรีบเพื่อให้คนที่ สมัครไม่ได้ เป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นนายกไม่ได้ในปี 70 ที่จะมีการเลือกตั้งท่านจะรีบแก้ใช่ไหม
อื
เพื่อให้อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาเป็นนายกได้เลยหรือ
ม
เออ
อื
ไงถูกไหมครับ
มอืมอืมอืม
อย่างเงี้ยผมก็มองว่าเจตนาท่านคืออะไร ผมถึงได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็ถามไปยังนักการเมืองที่อยากแก้รัฐธรรมนูญว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาระมันอยู่ที่ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับก็คือบอกมาก่อนครับว่า อยากจะแก้มาตราอะไรนะฮะเพื่อประโยชน์อะไรแล้วถ้ามันเยอะเนี่ยมันควรจะทำ ทั้งฉบับเนี่ยก็ค่อยมาเสนอครับ
อือฮึ
เห็นไหมครับความเห็นของผมกับสิ่งที่กำลังทำกันเนี่ยมันกลับหัวกลับหางกัน
อืมกลับ
อันนี้
อืม
ทางเลย
เขาบอกว่า ไม่ต้องสนใจหรอก ประเทศเราเนี่ยให้ตัวแทนมาร่างใหม่ทั้งฉบับมันย่อมดีกว่ายุคที่มันคลอดแม้ว่าเป็นนักวิชาการแต่มันอยู่ในยุคเผด็จการ
อ่า
รัฐประหารมายังไงยังไงไอ้ชุดใหม่นี่มันได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนย่อมดีกว่าแน่นอน
เออ
เอาไอ้จุดขายตรงนี้ไปขาย ไปรณรงค์ผมคิดว่าอันตรายครับ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะมันมีรายละเอียดถูกไหมครับสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ยัดไส้จริงหรือเปล่าตามข้อกล่าวหาหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นผลดีก็ได้เหมือนกันแต่ว่านี่คือความสุ่มเสี่ยงถ้าเราทำประชามติ
ใช่
น้อยครั้ง
อืม
นะครับ
ทีนี้ดรมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะที่บางส่วนเนี่ยเขามองว่าปัญหาทางการเมืองณขณะนี้ในทุกๆวันเนี่ย มาจากรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งองค์กรอิสระที่ถูกมองว่าที่มาอาจจะมีปัญหาในฐานะที่ดรก็ร่วมคัดสรรมาด้วยเนี่ยค่ะรับรองเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงที่เขาบอกแบบนี้กับรัฐธรรมนูญ 60
ก็นี่ครับคุณเล่นใช้บทกวาดแล้วก็ วาดภาพรัฐธรรมนูญ ต้นไม้พิษอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์
อืม อืม
นะความเห็นผมก็คือว่าเขาบอกมาสิครับที่บอกว่าเนี่ยไอ้ ที่มาขององค์กรอิสระไม่ถูกต้องก็แก้รายมาตรานั้นสิครับ
อืม
ก็บอกมาดิครับถูกไหมครับอันเนี้ยผมก็รอมา5
อืม
ปี 6 ปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครมาชัดเจนเลยครับว่าอยากจะแก้ เรื่องอะไรอย่างชัดเจน นะที่ผ่านไปสภาสมัยผมอยู่ก็เรื่องเดียวแหละครับเปลี่ยนบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ให้มีสสนะครับระบบบัญชีรายชื่อ100กับเขต400อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น อย่างอื่นก็ไม่ได้แก้เลยถูกไหมครับที่ไม่แก้เลยเพราะอะไรล่ะครับ นะ <laughs> อย่างใช้คำว่า EF เลยครับก็คือว่าเปิดตัวออกมาเลยอยากจะแก้เรื่องอะไรอย่างไรนะแล้ว
เออ
อืม
ก็ถ้าจะแก้เรื่องเหล่านั้นควรจะทำอย่างไรอย่างนี้ผมคิดว่าแฟร์นะครับ
ซึ่งถ้าดูตามเนื้อหา
อย่างที่ดรบอกเมื่อกี้มีผลเยอะเลยนะครับพอเป็นบัตรใบเดียวบัตรสองใบพวกพรรคเสียงข้างน้อยหายเรียบไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยอ่ะ
ครับ
เอออย่างสสเต้เงี้ยหมอระวีหายเรียบไม่มีเหลือเลยอ่ะ
ครับครับ
เออ
ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์แล้วก็การมองเห็นปัญหาของตัวรัฐธรรมนูญนะแล้วก็จะแก้นะแล้วก็หลังจากแก้ไปแล้วก็ต้องมาทบทวนนะครับหมายถึงว่ามาประเมิน
ใช่ ใช่ ใช่
ว่าจริงๆแล้วที่แก้ไปเพื่อเจตนารมณ์แบบนี้เนี่ยสุดท้ายมันบรรลุหรือเปล่ามันแก้ปัญหาการเมืองได้หรือเปล่า
อืม
นะหรืออาจจะเข้าทางอาจจะสมประโยชน์แล้วก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ามาดูที่ทางเพื่อไทยเขาเคยเสนอแก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการห้ามผู้เคยรับโทษจำคุก
อืม
ยังไม่ถึง10ปีสมัครสสหรือเป็นรัฐมนตรีเรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรีว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม อืม
เรื่องพฤติกรรมฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมีเรื่องของเสียงข้างมากในการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
อะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะคะเท่าที่ดูแล้วเดี๋ยวดร.เห็นเจตนาหรือมองเห็นอะไรกับ6ประเด็นที่เขาเสนอแก้ไปก่อนหน้านี้บ้างคะ
ใครดูก็รู้ครับวิญญูชนทั่วไป <laughs> นะหรือคน ดูรายการเราก็ดูก็รู้ครับว่ามันแก้เราได้ใครได้ประโยชน์หรอครับ
เออ
ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนครับแต่ตั้งหลายประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็
อืม
เออ
คือ คนของคุณนักการเมือง
เออ
พวกคุณใช่ไหมครับหลายคนถูกตัดสิทธิ์หลายคนถูกพ้นจากตำแหน่งนะเพราะเหตุ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญตรงนี้ท่านก็เลย ไม่ปรับปรุงตัวเองนะครับเขาบอกว่าอยากได้คนสุจริตเป็นนักการเมืองนะฮะเป็นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี ท่านไม่แก้ที่ตัวเองท่านก็ไปหาคนสุจริตมาทำงานดิครับ
เออ
ประชาชนก็อยากได้อย่างนั้นแต่ท่านไม่แก้ตัวเอง ที่ตัวเองแต่ท่านแก้ที่กฎหมายไง
ให้มาโดนตัวเองเออ
ก็ ใช่ไหมครับต่อไปก็แก้ไงอย่างที่ผมบอกไงประเด็นที่เคยถกเถียงกันคือว่าแทนที่จะสุจริตเป็นที่ประจักษ์นะก็กลายเป็นว่าต้อง
อืม
ไม่ทุจริตเป็นที่ประจักษ์นะเขาเลี่ยงคำ
เออ เออ
ซึ่งผลมันต่างกันเลย
ต่างกันเยอะเลยฮะต่างกันเยอะเลย
ถูกไหมครับต้องคนต้องถูกจับได้ว่าโกงไงแต่ว่าที่แอบโกงที่ผ่านมานะไม่เป็นคดีไม่เป็นอะไรก็ยังสมัครได้อย่างเงี้ย
เออ เป็นได้โกงแล้วจับไม่ได้ไม่เป็นไร
อย่าง
อืม
เออ
เงี้ยฮะซึ่งมันจะต่างกันนะ
ใช่
ความกว้าง ของเรื่องจริยธรรมที่ควรจะเป็นนะความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ผมคิดว่าประชาชนเห็นประโยชน์นะครับจากผลของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ใช้บังคับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยวางแนวบรรทัดฐานไว้ผมคิดว่า
ใช่ฮะ
ประชาชนได้ประโยชน์นะแต่ท่านไม่เอาเรื่องเหล่านี้ผมก็อยากดูเหมือนกันว่าประชาชนจะผ่านประชามติให้ท่านหรือเปล่านะถ้าท่าน
อืม
เอาเรื่องเหล่านี้แก้ไขกลับหัวกลับหาง
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักการเมืองมากกว่าประชาชนนะครับ
อืมทีนี้ถ้าว่าด้วยเรื่องของโทษนะคะ การเพิกถอนสิทธิ์ เลือกตั้ง ไม่เกิน10ปีกับให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งกำหนด5ปีแต่ไม่มีการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคือเหมือนให้ลดลงมาเบาลงมาหน่อย มุมของดรเห็นยังไงบ้างคะ
อันนี้จริงๆแล้ว ผมก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์ประชาชนไม่เกี่ยวอะไรเลย เป็นที่เกี่ยวกับเอ้ยอย่างนี้มันแรงไปนะจริงๆแล้วเขาตัดสิทธิ์ทางการเมืองเขาเขียนว่าถ้าคนที่ไม่เหมาะสมคนมีพฤติการทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยควรจะ ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติก็คือบุคคลเหล่านี้ต้องนะมีระยะเวลาที่นานพอสมควรนะไม่ให้คุณกลับตัวกลับใจแล้วก็รู้ว่าไอ้กรณีอย่างนี้มันไม่ดีเนี่ยค่อยกลับมาเล่นการเมืองใหม่ฮะเพราะฉะนั้นการกำหนดไว้ยาวมันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมครับแต่เพราะเหตุอะไรนะครับท่านคิดว่าท่านกลับตัวได้ดีแล้วท่านเป็นคนดีได้เร็วแล้วนะอยากจะกลับกันเข้ามาสู่การเมืองโดยเร็วอย่างนั้นหรือเนี่ยผมก็อยากดูเหมือนกันว่าเหตุผลในการแก้ไขแต่ละมาตราเนี่ยสมมติว่าจะแก้เป็นมาตราไปเนี่ยมันดีอย่างไรครับมันก็หลักการเหตุผลนะที่จะขอแก้นะ
อืม อืม อืม
เราจะได้ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันได้
อือฮึ
นะว่าตรงนี้เนี่ยของเก่ามันดีอยู่แล้วของใหม่เนี่ยมีเหตุผลที่ดีกว่าอย่างไรที่จะมาแก้ของเก่าเป็น
อืม เพราะถ้ามองในทางปฏิบัติอะค่ะก็จะเห็นว่าหลายๆคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปบางคนก็ไปเป็นกรรมาธิการหลายๆคนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ขึ้นเวทีช่วยหาเสียงกันอยู่ก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างแท้จริงไหมคะ
ครับ ครับ ควรขยายผลให้ไปคุม บทบาททางการเมืองเหล่านั้นด้วยหรือไม่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองนอกจากการดำรงตำแหน่งแล้วมันต้องห้าม เป็นผู้ช่วยหาเสียงห้ามพฤติการอื่นๆที่มาช่วยงานทางการเมืองด้วยหรือเปล่านี่ยังจะดีกว่าหรือเปล่า
อ่า ก็เลยจะถามดรเนี่ยค่ะว่าควรไหมหรือยังไงดีคะ
มันกลับกัน นะ นั่นดีครับผมเห็นว่า คืออย่างนี้ครับผมเคารพเหมือนกันคือเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนต่างๆแล้วเขาก็เป็นสสนะแล้วก็มีสวอยู่ทั้งหมดก็เป็นผู้แทนปวงชนถ้าท่านจะแก้ไข ปัญหาบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นท่านอยากแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญต่างๆผมไม่ติดใจครับนะแล้วผมก็จะวางใจเป็นกลางอยู่นะก็ขอให้เหตุผลแล้วกันนะว่า มันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไรและมันจะดีกว่านะ เจตนารมณ์เดิมเหตุผลเดิมในแต่ละมาตราอย่างไรครับ
อืม การแก้ไขรัฐธรรมนูญในมุมของดรคิดว่าควรแก้ได้ง่ายหรือควรแก้ได้ยากคะ
คือควรแก้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมว่าเหมาะสมแล้วนะคืออะไรที่แก้ง่ายก็แก้ได้ก็สภาก็ยกมือกันเสียงข้างมากอะไรต่างๆนะก็ทำได้เลยแต่ก็แน่นอนล่ะครับ
อืม
บางเรื่องก็ต้องให้มันแก้ยาก ที่มันกระทบสถาบันกระทบอำนาจนะกระทบระบอบที่เรามีอยู่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหลายๆส่วนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละผมจึงเห็นว่าถ้าเราแก้รายมาตราเนี่ยมันจะขึ้นบันไดความยากได้ ถูกไหมครับอะไรที่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพประชาชนทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นก็ไม่เห็นยกขึ้นมาเลยเรื่องเหล่านั้นแก้ได้ง่ายๆด้วยซ้ำไปนะสิทธิใน ผู้ต้องขังผู้ที่ถูก คดีอาญาอะไรสมมุตินะฮะมันก็มีหลายอันมากที่ปกป้องสิทธิเสรีภาพนะในการแสดงความคิดเห็นสิทธิเสรีภาพใน ที่อยู่อาศัยหรือสิทธิเสรีภาพในการ มีส่วนร่วมทางการเมืองอะไรนี้มันก็แก้ได้ครับแต่ว่า ไอ้เรื่องที่มันยากก็คือมันไปกระทบโครงสร้างเนี่ย
อืม
นั่นแหละครับรัฐธรรมนูญจึงกำหนดว่าจะต้องมีเงื่อนไขให้ไปทำประชามติอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือยากสุดเนี่ยครับงั้นผมคิดว่าการแบ่งกลุ่มเรื่องอย่างนี้เหมาะสมแล้วนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้า ท่านเห็นว่าโอ้มันมีมากเรื่องเหลือเกินแล้วก็เรื่องที่มันเป็นเจตนาลึกๆหรือความต้องการลึกๆเนี่ยนะถ้ามาแก้ทีละมาตรามันไม่ทันใช้
แล้วเหมือนมันเห็นเลยว่าต้องการอะไร
นะ ประมาณนี้ท่านก็อันนี้ผมก็กล่าวหาท่านไว้ก่อนนะว่าท่านก็อยากแก้ทั้งฉบับไปเลยแล้วก็วิธีแก้ทั้งฉบับไม่ให้ถูกครหาก็คือใช้มือที่3นะใช้บ่อยก็คือให้มีสสรซึ่งผมก็ไม่เห็นว่าจะต่างอะไรเลยถ้าสสรเนี่ยเก่งกว่าสสเนี่ยนะโอ้มัน
<chuckles> อืม
ทำไมครับ มันจะต่างกันยังไงในเมื่อประชาชนเลือกเหมือนกันถ้ามุทุนออกแบบมาอย่างนี้ฐานประชาชนเหมือนกันก็เป็นพวกเดียวกับสสอยู่ดีเพราะฉะนั้นมีสสมีสวอยู่แล้วถูกไหมครับ500บวก200คือ700นะครับ700ก็ทำหน้าที่ไปเลยแก้รัฐธรรมนูญไปเลย
เออ เออ ก็ใช่
นะทั้งฉบับก็ได้คุณก็ไปแก้ไป
อืม
เออ
ไม่เห็นต้องไปมอบอำนาจให้อีกองค์กรหนึ่งเลยเสียโอ้โห การจัดการเลือกตั้งนะการคัดคนอีกแล้วก็มี ข้อร้องเรียนอะไรต่างๆเยอะถ้าไม่เรียบร้อยดีนะหรือแม้กระทั่งมาแล้วทำงานท่านจะทำงานอย่างไรเงินเดือนเท่าไหร่มีบริวารผู้ช่วยอะไรต่างๆมีเท่าไหร่กระบวนการในการแก้มันต้องมีข้อมูลเนี่ยท่านต้องทำการศึกษาทำประชาพิจารณ์ไปจัดประชุมไปพบประชาวบ้านเพื่อได้ปัญหาแท้จริงอะไรต่างๆโอ้โหงบประมาณมหาศาลผมหลายหมื่นล้านเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ช้าก็ช้านะ ตรงประเด็นในการแก้หรือเปล่าก็ไม่ได้ดีกว่าสสสวค่าใช้จ่ายก็มากกว่านะเพราะฉะนั้นไปทำทำไมอ่ะ ไปทำทั้งฉบับทำไมไปแก้ทำไม
อืมค่ะ
แล้วเอาคนมาใหม่เดี๋ยวก็เจอศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปลอมอีกแล้วก็ทำงานได้ด้วยแล้วมันไม่ยิ่งใหญ่ไปใหญ่ยิ่งไปกันเยอะใหญ่สร้างปัญหาอีก
<laughs>
อืม
ถามด็อกเตอร์
ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วเวลาจะหมดส่วนตัวเลย ตอนนี้คนเขาเป็นห่วงกันเยอะที่บอกว่าถ้าเลือกตั้งใหญ่สมมุติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เลือกตั้งใหญ่ข้างหน้าหวังว่าส้มจะชนะไม่แน่แล้วนะเพราะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นรูดทุกที่เลยเพราะนั้นเขาว่าส้มเสื่อมไปเรื่อยๆ
ครับ
ความเห็นของดร.ว่าไงครับ
ตรงนี้มันมีหลายประการนะแต่ว่าใครจะชนะก็ไม่แน่เสมอไปนะ
ครับ ครับ
ว่ามันจะต้องเหมือนอดีตไม่ต้องซ้ำไปเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือ นักการเมืองก็เรียนรู้นะพรรคการเมืองก็เรียนรู้นะว่าจุดแข็งจุดขายจุดอ่อนนะหรือจุดที่ควรปกปิดไว้ของพรรคการเมืองของนักการเมืองเราคืออะไรอย่างไรนะสองเรื่องของ
อืม อืม
การเรียนรู้ภาคประชาชนก็มีมากขึ้นนะเพราะก็รู้ว่าบางพรรคเลือกมาแล้วนะท่านก็ยังแข็งขืนดึงดันทำอยู่เรื่องเดียวนะซึ่ง300นโยบายดีมากๆเลยประเทศจะเปลี่ยนเลยนะหลายคนก็เห็นด้วยผมก็ยังเห็นด้วยเลยนะแต่บางพรรคก็ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดก็ไปอ้าง
อืม
นะแล้วก็เอาเสียงของเราเนี่ยนะไปปรับปรุงสถาบันอย่างเงี้ยนะซึ่งผมก็ บอกว่าเราได้เรียนรู้คราวหน้าถ้าท่านยังมีคำถามและท่านยังยืนยันเรื่องนี้เหล่านี้อยู่นะคนอาจจะลดความ นะ
อืม
แข็งแรงในการมีคะแนนเสียงก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเลือกไปแล้วท่านสุดท้ายก็ถูกต่อต้านอยู่ดีนะฮะถูกม็อบ
เออ อ่า อ่า
มาท่านทำงานไม่ได้อยู่ดีนะแล้วก็ท่านเองก็ยังไม่เคยรับผิดชอบอะไร
อืม อืม
ในขณะนี้เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็ยังไม่ได้เลือกประเด็นสำคัญที่ทำผลงานฝ่ายค้านเลย
อันนี้คนก็ตั้งคำถามว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจยังทำไม่เป็นเลย
นะอันนี้ก็ นี่ก็นี่ครับก็จะชี้ให้เห็นว่ามันไม่แน่หรอกเพราะว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น
เออ เออ
digital footprint เนี่ยนะเป็นหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์หลักฐานการทำงานทั้งหมดนั่นแหละนะก็ไม่ใช่ว่าพรรคไหนที่แข่งขันแล้วได้ก็จะได้นะแล้วพรรคที่ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับไอ้การเลือกท้องถิ่นนี้ก็เป็นฐานสำคัญแล้วเมื่อท้องถิ่นเขาได้เนี่ยนะบ้านใหญ่ได้หรือว่านักการเมืองแนวเก่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ที่เขาอนุรักษ์เนี่ยนะเขารักสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังเหนียวแน่นขึ้นมารู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นฐานสำคัญในการเลือกสสต่อไปเหมือนกันนะครับผมคิดว่าไม่ได้มากขนาดนี้หรอกนะอาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ มีนักวิจารณ์การเมืองทำหรือว่าเสนอความเห็นก็ได้ครับ
ใช่ใช่ครับคำถามสุดท้าย
ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศอยู่ได้อย่างไรเนี่ยในเมื่อ ที่ดินของการรถไฟเนี่ย ประชาชนบุกรุกผู้มีอิทธิพลบุกรุกไปไปมามากลายเป็นการรถไฟบุกรุกอ่ะแล้วอย่างนี้ เป็นรัฐที่ล้มเหลวหรือเปล่า
อันนี้เป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละนะก็เรื่องนี้จริงๆแล้วสาระที่เป็นแก่น
อ่า
ของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประเทศเนี่ยเหมือนกัน
อืม
นะไม่ว่ากรณีชั้น 14 ก็ตามนะหรือว่ากรณีที่ดินเขากระโดง
อืม
นะที่ดินอาพายก็ดี
อืม
เป็นเรื่องเดียวกันครับ ว่าประชาชนกำลังดูว่าเลือกปฏิบัติมีอภิสิทธิชนหรือเปล่านักการเมืองช่วยเหลือกันเองหรือเปล่าทำไมบางเรื่องเร็วบางเรื่องช้า
อืม
นะและบางเรื่องที่กระทบ ฝ่ายตัวเองเนี่ยไม่ออกเลยไม่ทำงานเลยนะฮะ
อืม
เรื่องที่ควรทำก็ไม่ทำเรื่องที่ควรจะให้ข้อมูลก็ไม่ให้ข้อมูลนะบางเรื่องบอกว่าที่ดินนี้เนี่ยเป็นของการรถไฟแต่พอขอดูหลักฐานบอกว่าเอาหาหลักฐานไม่เจอ ดื้อๆอย่างนี้ครับนะก็มีซึ่งตรงนี้แหละครับผมคิดว่าที่เราพูดคือเป็นพูดโดยรวมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบทพิสูจน์นะครับผมคิดว่าตอนนี้ประชาชนก็เริ่มเข้าใจนะนักวิชาการ นักวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองนะหรือแม้กระทั่งกลุ่มผมเนี่ยกลุ่มสวที่เคยเป็นเนี่ยตอนนี้ก็จับจ้องดูเหมือนกันว่าเรื่องอะไรผิดสังเกตนะแล้วเราก็จะชี้ประเด็นให้ชัดแล้วเราก็จะ บุกไปที่รั้วหน่วยงานนั้นๆอย่างชัดเจน้
โอ
สมมุติเหมือนวันนี้ไง
สมมุติ
นะฮะบอกว่าถ้าเป็นประเด็นอย่างนี้แล้ว หน่วยงานทำไมไม่ทำนั้นองค์กรที่รับผิดชอบทำไมไม่เอาข้อเท็จจริงตรงนี้ไปพิจารณาอะไรต่างๆเราก็มีข้อเสนอนะครับผ่านรายการนี้บ้างนะเป็นหนังสือจดหมายเปิดผนึกบ้างหรือโพสต์
อื ม
Facebook นะให้นักวิชาการไปออกรายการต่างๆบ้างนะเรื่องเหล่านี้แหละมันก็จะเป็นประเด็นที่ช่วยกันมีส่วนร่วมนะกับภาคประชาชนนะที่จะ
อืม
กดดันก็ได้หรือว่าเสนอแนะก็ได้หรือสนับสนุนหนุนช่วยองค์กร อำนาจนะทั้งศาลองค์กรอิสระที่ต้องตัดสินใจนะที่ต้องวินิจฉัยอย่างเป็นกลางเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและเป็นประโยชน์กับประเทศของเราเนี่ยจะต้องไปตระหนักครับแล้วก็ดำเนินการครับ
ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะ คุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าค่ะแม่ การแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนมาเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่ามีข่าวว่านี่เดี๋ยวจะมีการนัดหารือกันทั้งนายกมาเลเซีย ประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะคะ ตอนแรกว่าจะไปลังกาวีล่าสุดไม่แน่อาจจะมาที่ไทย เพราะว่าคุณทักษิณคงออกนอกประเทศไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้
อืม
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของว้าแดงจะเป็นยังไง เดี๋ยวพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรช่วงหน้าค่ะ